วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม โดยมีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงพื้นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือห้องปฏิบัติการตามมาตรฐาน ISO การรับงานร่วมกันระหว่างห้องการผลิตและภาคบริการ ภายใต้โครงการอว Quick Win หรือโครงการเร่งด่วนที่เห็นผลเร็ว กระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ให้แก่บุคคลและผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้าง
นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณิศรา ทันสุนมา วว.ได้มาทำงานกับมรภ.อุดรธานีเป็นระยะเวลานานระดับหนึ่งแล้วนะคะในตอนก็จะสามารถขายได้ นะคะอันนี้เป็นภารกิจหนึ่งที่ช่วยภาคอุตสาหกรรมก็คือการเป็นหน่วยที่จะรับรองนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศตรงนี้เนี่ยเรายกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคอุตสาหกรรม ความเพียบพร้อมทางด้านบุคลากร
ท่านอธิการบดีและท่านผู้ว่าการววนะครับ ลงนามใน บันทึกข้อตกลงได้เลยครับ จดประกาศ ครับนี้ครับ เรามีคู่ฉบับนะครับสองฉบับด้วยกันนะครับ ระหว่างววและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ และในวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีตามยุทธศาสตร์และนโยบายของท่านอุดรธานีและสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ ถือได้ว่า พื้นที่ในจังหวัดอุดรธานีเก็บภาพบันทึก ภาพความประทับใจนะครับและต่อจากนี้ เลยครับ มา เสียงปรบมือด้วยนะครับ แล้วล่ะนะครับ ให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นส่วน ให้ ผู้ปกครองที่ด้านหน้า และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกลุ่ม
อธิการบดีนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ท่านผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โครงการ Upskill Reskill เพื่อนโยบายของท่านรัฐมนตรี สุภมาศ อิสระภักดี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมขยายฐานการให้บริการลูกค้าด้านวทน.ในพื้นที่อุตสาหกรรมในส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะยาว การลงนามความร่วมมือ
1 3 เอาละครับโครงการอว Quick Win ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน Upskill พัฒนากำลังคนสนับสนุนตอบโจทย์การลงทุนของภาคการผลิตและบริการครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับเพื่อท้องถิ่นของเราพัฒนาทีมชาติไทยของเรานะครับ เปิดโครงการอว Quick Win นะฮะ6หลักสูตรด้วยกันตอนนี้ นี่ช่างภาพนะครับเก็บภาพมาแล้วไทยนะครับ การบริการของท่านได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับวันนี้ สวยงามมากครับทุกท่านครับ
ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึก แต่มาตรฐานตัวนี้ครับ เป็นมาตรฐานของโครงการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ฐานนี้โดยหลักการแล้วเวลาผมฝึกอบรมผมใช้เวลาประมาณ4 วัน ก็จะใช้เวลา4 วันนะครับ วันนี้หนึ่ง
การลงทุนของภาคการผลิตและบริการอุดรธานีกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์
จริงเราต้องเข้าใจก่อนว่า Marketing น้องๆในที่นี้หรือว่า Marketing การตลาดบริหารธุรกิจ หรือว่าอื่นๆ ทางทุกคนน่าจะรู้จักเนาะฟิลิปคอตเลอร์ที่ธุรกิจแบบเดิมอยู่ ไม่ยอมปรับเปลี่ยนออกจากตลาดไปเลยอะ่ะ แล้วก็